คนใส่ออกแขกด้วยเหรอ ได้ ถ้าไม่หลับนะ วันนี้ยี่หว่าครบ8 เดือนเลยนะทุกคน เริ่มกี่โมงก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มโหมลงอะไรเงี้ยทุ่มครึ่งโหมลงอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมค่ะตามที่ เราดูกัน
จริงลงเอาโต๊ะออกให้หน่อย
ใช่วันนี้บ้านบารมีก็มีงานไง
จริง
รถยิ้มใหญ่มาแล้ววันนี้
มอไซค์ใครวะ
เราจ้างทีมยิ้มใหญ่มาด้วยเป็นเกียรติมากๆวันนี้พี่เกมมาไลฟ์สดให้ เราก็จะได้มีเก็บไว้ดูเนาะให้ลูกให้หลานดูเก็บไว้ ดูกัน ของพี่เกม ยิ้มใหญ่วันนี้มาไลฟ์สด
ติดมอไซค์ใคร
เย้ ตำรวจเหรอ
ใช่หรอก ติดมอไซค์
กุย พี่เกดมาขอบคุณครับขอบคุณพี่เกดนะ
จริงขับมอไซค์ออกหน่อยเร็ว
โอ้ยมันจะล้มไม่ได้
เรื่องข้างหลังอะรถใครวะ เข้าไม่ได้
สีแดงแล้วขอบคุณพี่เกดนะคะ พอล็อกคอไว้ปะ
อ๋อของหนูเหรอ แล้วขับเองเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มากหนักขนาดนี้แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวมันก็เบาใช่ไหม
โอ้โห
ขับเองด้วย
สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่หวาไหนมา ยี่หวาอยู่ไหนมาพอพี่เกมก็เอาของ ลงก่อนไหม ยี่หวามาแล้วยี่หวามาแล้วยี่หวามาแล้วจ้า นี่แกจะแห้งทั้งหัวเลยไงเนี่ย แดงที่5จงมาทุกคน5 โมงแล้ว อันนี้ไม่ได้เจอคนสวยเลยวันนี้งูก็เสียดายเหมือนกันแน่แต่ว่านะ ทำไงได้ แต่ค่อยพาไปหามันอื่น